ซิก้าเป็นผู้นำระดับโลกในด้านระบบเสริมความแข็งแรงของงานโครงสร้างและเสริมการรับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว หนึ่งในสินค้านวัตกรรมของซิก้าคือ SikaWrap ซึ่งเป็นวัสดุเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างที่เป็นแบบผืน โดยผลิตจากเส้นใยคาร์บอนหรือใยแก้ว ใช้ SikaWrap หุ้มรอบเสาและติดเข้ากับผนังก่ออิฐเพื่อช่วยป้องกันความเสียหายจากแผ่นดินไหว เราได้ทำการสาธิตในห้องทดลองเพื่อเห็นภาพอย่างชัดเจน เริ่มด้วยการเตรียมเสาคอนกรีต2ต้นที่เหมือนกัน โดยเสาต้นหนึ่งหุ้มด้วย SikaWrap แต่อีกต้นไม่ได้หุ้มด้วย SikaWrap นำเสาที่ไม่ได้หุ้มด้วย SikaWrap เข้าไปทดสอบการรับแรงอัดในเครื่อง เริ่มทดสอบการรับแรงอัด เพียงครู่เดียวเท่านั้น คอนกรีตที่ไม่ได้หุ้มด้วย SikaWrap ก็ปริแตกออก การปริแตกของเสาคอนกรีตนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในเหตุการณ์จริง ลำดับต่อไปนำเสาที่หุ้มด้วย SikaWrap เข้าไปทดสอบ เริ่มทำการทดสอบการรับแรงอัด ที่จุดนี้เสาที่ไม่ได้หุ้มด้วย SikaWrap ปริแตกออก เมื่อเปรียบเทียบกันเสาคอนกรีตที่หุ้มด้วย SikaWrap สามารถทนต่อแรงอัดได้มากขึ้นเป็น2เท่า SikaWrap สามารถหุ้มเข้ากับเสาคอนกรีตได้ง่าย SikaWrap แนวทางแก้ปัญหาด้วยนวัตกรรมการเสริมความแข็งแรงให้งานโครงสร้างจากซิก้า